เนื้องอก
มะเร็ง
กลับมาเป็นสุขภาพที่ปกติได้อย่างแน่นอน 100% ครับ
เนื้อเยื่ออะไรที่มันผิดปกติ เนื้องอกหรือว่าเซลล์มะเร็ง กินป้องกันเอาไว้ตั้งแต่บำรุงได้ 1 เม็ด 2 เม็ดก่อนนอนตัว killer T cell เนี่ยทำงานได้ดีขึ้น เขาเจอเนื้อเยื่อที่ผิดปกติเนี่ยเขาก็จะไปจัดการหุ้มแล้วก็สลายเซลล์พวกนี้ไปแบบธรรมชาติ
กระจายเลือดคั่งแล้วก็ได้พวกเนื้องอกเซลล์ผิดปกติเราก็ไปออกรายการมาหลายช่องทาง
เป็น 20 ปีแล้วค่ะความรู้คือประทีปนะคะแล้วก็มาจัดทำรายการให้หมอ
ที่ไปออกรายการเนี่ยจริงๆ ถ้ารวมๆกันนี่ก็ถึง 20ครับกว่า
ได้อยู่ค่ะแล้วก็มีทั้งหนังสือตีพิมพ์ให้ด้วย
คุณหมอมาทีไรก็จะให้คำแนะนำเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็จะมีข้อมูลใหม่ๆมาฝากกันทุกครั้งเลยนะคะ
แล้วก็มีโรงงานที่ผลิตยาสมุนไพรเป็นของตัวเองด้วย
หมอชื่อหมอเจมส์นะครับ ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ท่านมั่นใจได้แน่นอนว่าสุขภาพของท่านจะกลับมาเป็นปกติ ทางเราเนี่ยก็จะมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ตอนนี้เราก็เปิดศูนย์ที่เยอรมัน มีงานวิจัยระดับนานาชาตินะครับ เราก็ให้ทางเยอรมันเนี่ยมาร่วมวิจัยด้วย
เคสต่างๆที่รักษากันมาเนี่ยเยอะแยะมากมายค่ะ
ทักเข้ามาเลยครับ กลับมาเป็นสุขภาพที่ปกติได้อย่างแน่นอน 100% ครับ
รู้จักกับคุณหมอเนี่ย10 กว่าปีแล้วค่ะ
เห็นคุณหมอออกรายการหายทุกโรค
หายทุกโรค
ตอนนั้นแบบเป็นซีสต์ที่ไปหาคุณหมอ แล้วก็จะเป็นเต้านมสองข้าง แล้วก็ทานยานี้มาตลอดเลย จนมันหาย
เจอกันกี่ปีแล้วครับประมาณ
เปิดใหม่ๆเลย
20 กว่าปีได้
มีบางผืดที่นม ก็ทานยา
ตอนนี้ก็ดีแล้ว
ดีแล้วค่ะดีแล้วไม่มีแล้ว
ไปตรวจที่สถาบันมะเร็งเขาบอกมีก้อนซีสต์ก็เลยมาหาคุณหมอเพื่อไม่อยากผ่าตัดตอนนี้ก็ตรวจเขาบอกว่าเล็กลง
ก็มาเจอแม่มีตัว cancer ที่ตับอ่อนคุณหมอก็เลยจัดยาก็มา recheck ค่ามันลดลง
ไปดูในนิตยสารเจอคุณหมอการรักษาการดูแลสุขภาพ มันไม่ได้ใช้เคมี การบริการการดูแลการให้ข้อมูล มันก็สามารถที่เราจะไปทำความเข้าใจกับร่างกายเราได้
ยาสมัยใหม่เนี่ยก็คือถ้าทานแล้วเนี่ยมันจะมีในเรื่องของสารตกค้างด้วย มันไม่เป็นสารธรรมชาติหรือสมุนไพรอย่างที่คุณหมอทำอยู่ คุณหมอเป็นกันเองดูแลคนไข้ดี
หมอใจดีมาก ช่วยจริงๆ ช่วยเต็มที่
นี่รู้จักกันมานี่เกือบ20 ปีเนาะ
รู้สึกทานยาที่นี่แล้วก็จะหายหลายอย่าง
มารักษาคุณหมอนี่หลายปีแล้วก็ดีขึ้นครับ
คุณหมอมีความรอบรู้อะแล้วคุณหมอใจเย็นติดตามเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคืออบอุ่นใจไง
ที่เจอกันนี่ประมาณ 20 ปีได้ไหมครับ
20 ปีได้
20 ปี
เป็นกันเอง พูดให้ฟังมันเป็นงั้นงี้งูนอะไรไม่รู้แกเล่าละเอียดพอใจ
ก็มาเป็นเพื่อนคุณแม่ค่ะ
ประมาณ 20 ปี
ค่ะประทับใจคุณหมอมีความเป็นกันเองแล้วก็อธิบายได้ชัดเจนแล้วท่านก็จะแนะนำว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร
รู้จักกันมานานแล้ว
20 ปีกว่าๆค่ะทานยานี้มาตลอดเลยจนมันหาย
รู้จักทางคลินิกทางช่องทางไหนเหรอครับ
อ๋อทางทีวีค่ะ
เป็น 20 กว่าปีแล้ว
ยาคุณหมอนี่ เยี่ยมมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณหมอเป็นกันเองมากนะคะ แนะนำอะไรดีๆ เยอะมากเลย
ทางเราเนี่ยเป็นโรงงานของเราเองด้วยนะครับ เราก็ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับ ตัวยาที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวยาพฤกษาสารนะครับ เป็นตัวยาจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับ เราก็จะคัดมาให้ท่านเป็นอย่างดีแล้วครับ เป็นสูตรเฉพาะของทางเราเอง ไปหาที่อื่นเนี่ยไม่มี เป็นการรักษาจำเพาะบุคคลนั้นๆนะครับ ท่านจะได้ตัวยาที่ดีที่สุด ได้การรักษาที่ดีที่สุดแน่นอนครับ แพทย์เนี่ยดูให้ทุกเคสเลย หายเป็นปลิดทิ้งนะครับ
ใช่
ไม่ต้องไปพึ่งเคมีตลอดชีวิต
ใช่
ไม่ต้องไปรักษาตลอดชีวิต ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลตลอดชีวิต ไม่ต้องทานอาหารเสริมไปตลอดชีวิต
เคสเนี้ยตอนแรกขึ้นบ้านไม่ได้ต้องหิ้วกันมาผอมมากเลย อะไรก็ไม่เอาแล้วอ่ะไม่มีแรงหมดสภาพแล้วค่ะ แต่ว่าโอ้ผู้ป่วยตั้งใจมากแล้วก็แบบกินจริง ๆ ให้ทานอะไรทาน ก็ดีวันดีคืนค่ะ จนมาช่วงหลังเนี่ยบางทีก็พาผู้ป่วยมา
สามารถปรึกษาเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ไลน์ทางการนะครับ @DRJAME
@DRJAME นะคะ @DrJAME ค่ะ
ในไลน์ทางการเนี่ยอย่าลืมใส่แอดเดี๋ยวไปติดคนอื่น ตรงนี้สำคัญนะครับ